สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
นางสาวเปิ้ลอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เข้าร้องทุกข์กับเพจสายไหมต้องรอด หลังถูกทนายความชื่อดังยักยอกเงินไกล่เกลี่ยคดีจำนวน หนึ่งล้านแปดแสน บาท โดยเรื่องเริ่มจากการให้เพื่อนยืมเงิน สามล้านหกแสน บาท เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ได้รับชำระคืนเพียง สามแสน บาท จึงฟ้องร้องดำเนินคดีผ่านทนายความรายนี้ ผู้เสียหายเล่าว่าหลังศาลพิพากษาให้ลูกหนี้ชดใช้เงิน สามล้านสามแสน บาท ได้มอบอำนาจให้ทนายความไปสืบทรัพย์และรับชำระหนี้แทน โดยลูกหนี้ได้ผ่อนชำระผ่านทนายความ สามสิบหก งวด รวม หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท แต่เงินไม่เคยถึงมือผู้เสียหาย เมื่อทวงถามก็ได้รับคำตอบว่าอยู่ระหว่างการขายทอดตลาด จนกระทั่งเดือนกันยายนที่ผ่านมาผู้เสียหายสอบถามไปยังกรมบังคับคดี พบว่าทนายความได้รับเงินไกล่เกลี่ยไปแล้ว หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท รวมถึงรับเงินจากลูกหนี้อีก ห้าหมื่น บาท โดยไม่แจ้งให้ทราบ เมื่อพยายามติดต่อทนายความก็ไม่สามารถติดต่อได้อีก นายเอกภพเหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด กล่าวว่าจะพาผู้เสียหายไปยื่นเรื่องต่อสภาทนายความเพื่อสอบมัญญาทนายความ และเห็นว่าการกระทำดังกล่าวน่าจะเข้าข่ายความผิดฐานยักยอกทรัพย์
ทุกคนครับเคสนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่ น่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวคงต้องใช้กระบวนการทางกฎหมายอีกคดีหนึ่งนะครับ ด้วยความที่พี่ผู้หญิงเนี่ยนะครับเนี่ยนะผู้เสียหายเนี่ยก่อนหน้านี้ครับแกมีการจ้างทนายความชื่อดังท่านหนึ่งนะครับไปว่าความในเรื่องของทรัพย์มรดกไม่ใช่
สัญญากู้ยืม
สัญญากู้ยืมเงินลูกหนี้เขาลูกหนี้เขาฟ้องลูกหนี้ว่างั้นเถอะนะครับ มีการไปฟ้องลูกหนี้แล้วก็ศาลเนี่ยก็พิพากษาให้พี่เขาชนะคดี พอพิพากษาชนะคดีเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีการสืบทรัพย์ยึดทรัพย์ขายทอดตลาดต่างๆนานานะครับ จากนั้นเนี่ยพี่เขาก็ให้ทนายดำเนินการคือจ้างทนายไปสองแสนบาทอ่ะเยอะนะครับทนายชื่อดังก็จ้างไปสองแสนบาทให้ดำเนินการไปปรากฏว่าพี่เขาก็รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอเอ๊ะทำไมมันไม่มีการเอาทรัพย์มาขายทอดตลาดสักทีพี่ก็เลยตัดสินใจไปที่กรมบังคับคดีไปสอบถามกรมบังคับคดี ก็ปรากฏว่าถึงได้โป๊ะแตกขึ้นมาว่า ลูกทนายความเนี่ยมีการไปคุยกับลูกหนี้ของเขา ว่าให้ผ่อนชำระนะครับและที่สำคัญเขามีการทราบมาอีกว่าลูกหนี้เนี่ยมีการผ่อนชำระมาแล้วถึงสามสิบหกงวดเป็นเงินเกือบสองล้าน ผ่อนมางวดละห้าหมื่นห้าหมื่นปรากฏว่าเงินที่ได้มาเนี่ยเข้าบัญชีทนายหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทนายไปหมดเลยแล้วตัวเขาไม่รู้เรื่องเลย เขาก็ตัดสินใจมาร้องเพจสายไหมต้องรอดเพราะว่าอะไรเพราะว่าทนายความท่านนี้เป็นทนายความชื่อดังนะครับทนายความชื่อดังแล้วก็กลัวว่าคือ เขาจะไม่รับความเป็นธรรมเดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับผมคงต้อง ให้ทีมงานเนี่ยให้พี่ต๋องเนี่ยพาไปร้องที่สภาทนายความตรงเวียนบางเขนเพราะว่าเรื่องนี้มันผิดทั้งมารยาททนายความนะครับถ้าจริงอย่างที่พี่เขาบอกนะ มันผิดทั้งมารยาททนายความแล้วก็ผิดฐานยักยอกทรัพย์นายจ้างเพราะพี่เขาถือว่าเป็นนายจ้างเขาจ้างว่าความแล้วทำอย่างเงี้ยนะครับมันมีโอกาสผิดทั้งมารยาททนายความแล้วก็มีโอกาสผิดทั้งยักยอกทรัพย์นายจ้างนะครับแต่เดี๋ยวคงต้องไปร้องเรียนเดี๋ยวส่วนรายละเอียดเนี่ยเป็นใครจะให้พี่เขาเนี่ยเล่าให้ฟังอันนี้คือคือคนนี้นะคนนี้ถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเชิญเล่าให้ฟัง
เขาได้ยังไง
อ่าเราต้องการที่จะจ้างทนายความ เอ่อว่าความเรื่องสัญญาเงินกู้ค่ะกู้ยืมเงินของคุณแม่นะคะ
ครับ
อันนี้เป็นกรณีของคุณแม่นะคะ เราเป็นลูก
พูดเสียงดังหน่อยนะครับ
ค่ะ ต้องการจ้างทนายความอะค่ะ เราก็เลยติดต่อผ่านไปทาง เคเบิลทีวีที่หนึ่งอะค่ะ แล้วทางเคเบิลก็ส่งทนายความท่านนี้โทรกลับมาหาเราค่ะ อ่าและทีนี้ตอนนั้นมันเป็นช่วงปลายปีห้าแปด นะคะ ประมาณกันยาห้าแปดทนายติดต่อมาหาเรา แล้วเราอ่ะทนายก็เรียกเงินค่า ว่าความ รวมถึงค่าวางศาลเป็นจำนวนเงินสองแสนบาท เราก็โอนให้เขาตอนเดือนตุลาปีห้าแปดแล้วเราเขาก็แจ้งว่าเดี๋ยวเขาจะฟ้องให้เลย แต่เราอ่ะก็รอเหมือนเดิมอะค่ะรอตั้งปีหกหนึ่งอะค่ะ อ่า เอ้ยไม่ใช่ค่ะจนกระทั่งป
ปลายีปีหกศูนย์
หกศูนย์อ่าเราก็ รู้สึกว่ามันนานไปแล้วอะ เราก็เลยติดต่อไปทางเขา ตอนเดือนพฤษภาต้นเดือนนะคะ แล้วเอ่อเขาก็บอกแจ้งมาว่าคดีความของเราอะหมดอายุความแล้ว ไม่สามารถที่จะ ฟ้องได้อีกแล้วเราก็เลยตกใจค่ะเพราะว่าเราติดต่อกันมาตลอดเขาก็ไม่เห็นได้แจ้งอะไรไม่อะไรเลย เราก็เลย รู้สึกว่า มันไม่มีทางเลือกแล้วอะค่ะมันก็เลยต้องดันฟ้องไปอย่างเดียวเลยและทางศาลท่านจะรับฟ้องหรือไม่รับฟ้องก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วศาลก็ตัดสินมาตอนอ๋อศาลชั้นต้นตัดสินมาประมาณเดือน ปีหกหนึ่งอะค่ะประมาณเดือนพฤษภา อะฮะแล้วเราก็ ให้อุทธรณ์เพราะว่ายอดเงินมัน ไม่ไม่ครบตามจริงอะค่ะเราก็ขอให้ทางทนายอุทธรณ์ ทนายก็ยื่นเรื่องอุทธรณ์ไป แต่ระหว่างที่ ทนายยื่นเรื่องอุทธรณ์ไปเนี่ยค่ะ ทนายได้ไปติดต่อกับ ลูกหนี้แล้วก็เพื่อทำการไกล่เกลี่ยกันณกรมบังคับคดีจังหวัดนครปฐมนะคะโดยมีเจ้าหน้าที่ไกล่เกลี่ยให้ อันนี้คือเราไม่ทราบมาก่อนเลยเรื่องนี้เราแล้วเราก็รอทนายอยู่ตลอดว่าเออ ผลมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แจ้งมาว่าเออมันอยู่ระหว่างการ ขายทอดตลาดรอกระบวนการติดโควิด อะไรแบบนี้ค่ะมันก็รอกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเอ่อ ประมาณปลายปีหกหกเออไม่ใช่ปลายปีนี้แหละค่ะ ช่วงประมาณ
ช่วงมิถุนา
เดือน มิถุนาสิงหาประมาณนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ของกรมบังคับคดีก็ได้เข้าไปประเมินทรัพย์ อ่าทีนี้ลูกหนี้ก็ร้อนแล้วค่ะโทรกลับมาหาเราว่าเขาอ่ะผ่อนชำระให้อยู่แล้วทำไมถึงจะยังมา ยึดทรัพย์เขาอยู่ อ่าทางเราก็บอกว่าฮะผ่อนอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่า เอ่อเราก็เลยต้องไปติดต่อที่กรมบังคับคดีเองอะค่ะว่าเรื่องมันเป็นยังไงติดเอ่อมันอยู่ขั้นไหนแล้วเอ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราคาดหวังว่าเออเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารอว่ามันจะขายทอดตลาดมันจะจบแล้ว ทนายเราแล้วก็ลูกหนี้เนี่ยมีการไกล่เกลี่ยกันที่กรมบังคับคดีตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วค่ะ ช่วงระหว่างที่ศาลชั้นต้นตัดสินแต่ศาลอุทธรณ์ยังไม่ได้ตัดสินนะคะช่วงระหว่างนั้นเขาไกล่เกลี่ยกันแล้วนั่นแหละค่ะ
การผ่อนชำระ
และทีนี้ก็ลูกหนี้มีการผ่อนชำระตั้งแต่ปีหกหนึ่งมาเรื่อยๆ เดือนละห้าหมื่นบาทอะค่ะ อ่ามาสักระยะสองสามปีอะค่ะจนกระทั่งบัดนี้ยอดหนี้ ที่ลูกหนี้ชำระให้ทนายที่อยู่ที่ทนายค่ะหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทมีหลักฐานอยู่แล้วค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะเรื่องย่อๆ ประเด็นก็คือเราอ่ะเอ่อมีคุณแม่มีเซ็นใบมอบอำนาจเปล่าให้ทนายไปทนายบอกว่าเพื่อความรวดเร็วง่ายในการทำงาน เราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนมีชื่อเสียงอะค่ะมันไม่น่ามีอะไรอะเอ่อเราก็เซ็นให้ไปเนี่ยแหละค่ะน่าจะเป็นจุดบอดของเรา
แล้ววันนี้ที่เรา เดินทางมาที่เพจครับต้องการให้ทางเพจ ได้ไป
ก็ ต้องการให้เอ่อข้อแรกก็คือคงต้องช่วยตามเงินคืนให้นั่นแหละค่ะเพราะว่าเดี๋ยวขายทอดตลาดแล้วเงินส่วนนี้มันก็ต้องถูกหักไปในยอดหนี้อยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็อยากให้ช่วย ดู มารยาทของทนายให้หน่อยอะค่ะเพราะว่าถ้าเขาทำกับเราได้ขนาดนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะแค่เราคนเดียวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีคนที่ไม่กล้าทำไม่กล้าร้องไม่กล้าเล่นกับกฎหมาย อยู่ตรงไหนสักที่
ผ่านมาเคยเคย ทวงถามไปเคยสอบถามทนายไหมว่าไอ้เงินก้อนนั้นน่ะที่เขารับไปเนี่ยมันไปไหนอะไรยังไงเคยไปขอคืนไหม
คือต้องบอกว่าแต่แรกเราไม่รู้เลยว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงค่ะมันมีมันมีการไกล่เกลี่ยเกิดขึ้นที่ทนายบอกเราตลอดเวลาที่คุยกันก็คือรอขายทอดตลาดเขาพูดแค่นั้นจริงๆแล้วหลังจากที่ว่าเราทราบว่าเมื่อไม่กี่เดือนเนี่ยที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ค่ะทราบว่าเขาเอ่อ มีการไกล่เกลี่ยรับเงินไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่รับสายเราแล้วค่ะก็ไม่สามารถติดต่อกันได้แล้ว
ตอนนี้ติดต่อได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
แล้วได้เข้าไปดู ติดต่อไปทางเคเบิลไหมว่าเคเบิล
มันเลิกเลย
เราติดต่อผ่านเคเบิลไปอะเคเบิลให้ทนายติดต่อมา
เอ่อเรามี Facebook ไปหาที่เคเบิลนะคะเคเบิลบอกแค่ว่าตอนนี้ทนายท่านนี้ไม่ได้ทำงานที่นี่แล้ว แค่นั้นเลยค่ะ ออกมาให้แล้วเราเลยเชื่อแบบสุดใจเลยค่ะไม่ได้มีอะไรเลย
คือก่อนหน้านี้เนี่ยทนายท่านนี้ก็เคยมีกรณีที่ ไม่จ่ายค่าเช่าบ้าน คือมีเหมือนไปไปเช่าบ้านเขาทำสำนักงานนะครับแล้วก็ ต่อมาก็ไม่จ่ายค่าเช่าบ้านเขานาน ครั้งนั้นนะครับลองไป search ดูได้
หลังจากนี้จะช่วยเหลือเขายังไง
แต่ว่าเคสนี้มันเป็นเรื่องที่พี่เขามีหลักฐานพร้อมอะครับเดี๋ยวคงต้องเอาไปที่สภาทนายความนะครับให้สภาทนายความเนี่ยสอบเรื่องมัญญาตก่อนแล้วก็มันผิดผมว่าถ้ามันข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยมันผิดฐานยักยอกทรัพย์อ่ะ เพราะลูกหนี้เขา ชำระเงินมาเพื่อเอามาให้ให้เจ้าหนี้เขาถูกไหมครับไม่ใช่แกเอาไปเอาไปใช้แล้วมันสามสิบหกครั้งอะครับมันน่าจะต่างกรรมต่างวาระนะ แล้วมันเป็นเงินตั้งล้านแปดเป็นเงินเยอะนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจะให้ทีมงานพาไปที่สภาทนายความก่อนไปทำคำร้องในเรื่องของสอบมารยาททนายความนะครับสอบมารยาท อาจต้องแจ้งความ
แจ้งแล้ว
แจ้งแล้วพี่แจ้งแจ้งความแล้ว
แจ้งความแล้วด้วย แจ้งโรงพักไหนครับที่แจ้งไว้เดี๋ยวประสานโรงพักให้
นครปฐมค่ะ
สภที่จังหวัดนครปฐมสภเมืองเหรอฮะ
อ๋อใช่ค่ะ
สภเมืองโอเคพี่ก็แจ้งความแล้วเดี๋ยวจะประสานเรื่องการแจ้งความให้ด้วยนะครับ
แจ้งความเมื่อยี่สิบห้ากันยายนสพ
จ้างทนายไปว่าความในเรื่องของฟ้องลูกหนี้พอลูกหนี้ชดใช้หนี้มาทนายเอาตังค์ไปเฉยเลยให้ผ่อนเดือนละห้าหมื่นเอาไปสามสิบหกเดือนแล้วอะครับสามสิบหกงวด
สามสิบแปด
นอกจากเงิน
สามสิบแปดงวด
นอกจากเงินสองแสนที่เราจ้างไปแล้วเนี่ย เราไปรู้ว่ามีทนายเห็นว่าทนายเขาไปรับสองฝั่งเลย
มีคำแถลงศาลใช่ปะ
ใช่ค่ะเอ่อในศาลชั้นต้นนะคะมีทนายความของจำเลยถามว่าทราบไหมว่าทาง จำเลยเราอ่ะ เออเออ
ลูกหนี้
ทางลูกหนี้เนี่ยมีการชำระเงินห้าหมื่นบาทมาให้ทางเราเราบอกว่าเราไม่ทราบค่ะไม่ทราบเลย แล้วเงินนั้นก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนจ่ายจริงไหมไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะก็ทราบมาแค่นั้น
แต่เราของเราเองเนี่ยเสียเงินไปสองแสน
ใช่ค่ะ
มีนอกเหนือจากสองแสน
ไม่ค่ะ
ไม่มีเลย คือการจ้างสองแสนเนี่ยก็คือตั้งแต่ต้นยันจบคดีเลย
ใช่ค่ะ
เป็นการเหมาจ้าง
ใช่ค่ะ